รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือหนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงผมวิบูลย์ ลีรัตนขจรครับรายการของเรานำเสนอผ่านทางไทยทีวีสีช่องสามและทาง YouTube Channel พร้อมกับเรื่องราวที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมที่ชมรายการของเรา แน่นอนครับรายการของเราสนับสนุน ผลิตภัณฑ์สินค้าที่ทำจากคนไทยและผมเชื่อว่าเรื่องราวที่ แขกรับเชิญของเราแต่ละคนสร้างสรรค์งานออกมา มันไม่ใช่เรื่องง่ายและที่สำคัญก็คือสิ่งที่ทำออกมานั้นมีคุณภาพที่สามารถจะเทียบเท่าต่างประเทศได้อย่างแขกรับเชิญของเราในวันนี้เรื่องราวของเธอน่าสนใจมากๆเธอพลิกโฉมสินค้าทางการเกษตรให้เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงความงามอย่างที่ผมคิดว่าหลายท่านไม่เคยทราบมาก่อน ความงามที่แท้จริงนี้มาจากจังหวัดพิจิตรครับถ้าพูดถึงจังหวัดพิจิตรมีหลากหลายเรื่องที่น่าสนใจแต่วันนี้มารู้จักสุภาพสตรีจากพิจิตรก่อนคุณฝ้าย พิชดาศรีเนียงเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่าวาเบลล่าครับสวัสดีครับคุณฝ้ายครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
ถ้าพูดถึงพิจิตรเด็กๆก็ต้องรู้จักเมืองชาละวันจระเข้จริงๆจังหวัดพิจิตรมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยอาหารก็อร่อยด้วยสินค้าการเกษตรก็ดีมากๆคุณฝ้ายเป็นคนจังหวัดพิจิตร
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นคนจังหวัดพิจิตร อยู่อำเภอตะพานหินค่ะ
อ่าครับผมตะพานหินก็เป็นอำเภอดังแล้วของจังหวัดพิจิตรแต่คุณไปเรียนที่มหาวิทยาลัยนเรศวร
ใช่ค่ะ อ่า ไปเรียน ตอนนั้นไปเรียนปริญญาโทค่ะ ปริญญาตรีเรียนที่ม.กรุงเทพ เรียนคณะบัญชีใช่ค่ะ
เรียนที่กรุงเทพนี่แหละฮะอ๋อเรียนคณะบัญชีแล้วก็กลับไปต่อโทที่ใกล้ๆบ้านที่พิษณุโลกนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ แล้วก็มีเรื่องราวที่ทำให้คุณต้องกลับไปที่พิจิตรที่บ้านเกิดอีกครั้ง
ใช่ตอนนั้น คุณแม่ไม่สบาย ก็เลยกลับไปพิจิตรค่ะ
ครับคุณกลับไปเพราะว่าอยากไปดูแลคุณแม่
ก็เลย ใช่ค่ะ
ครับ
พอกลับไปปุ๊บคุณแม่หายเลย
เนี่ยเห็นไหมคุณผู้ชมสิ่งที่แบบดีที่สุดก็คือลูกมีความรักความกตัญญูกลับไปส่งกำลังใจให้คุณแม่คุณแม่หายเลย
ใช่ค่ะ
ฮะแต่คุณก็ไม่กลับมาละ
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะคุณไปหลงเสน่ห์บ้านเกิดตัวเอง
ใช
คุณไปเจออะไรที่พิจิตรฮะ
่ ได้ไปรู้ว่าแบบวัตถุดิบ ของในจังหวัดพิจิตรอะมีคุณค่า แล้วก็มีคุณประโยชน์มาก
ครับ
ก็เลยมองแนวคิดว่าแบบ เฮ้ย เราน่าจะมาทำอะไรเพื่อต่อยอดผลิตภัณฑ์ แล้วก็เสริมรายได้ให้กับคนในจังหวัดพิจิตรค่ะ เพราะว่าจังหวัดพิจิตรอะ ส่วนใหญ่อะ ก็คือเขาอะจะมีรายได้จากการเกษตรกรรมก็คือปลูกข้าว
ครับ
แล้วการปลูกข้าว
โอ้ข้าวที่พิจิตรเนี่ยดังมากนะดังมากครับ
ดังใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วก็การปลูกข้าวของเขาอะ กว่าจะได้รายได้ ถ้าอย่างเป็นนาปังก็คือ สาม ปีครั้ง ถ้านาปีก็คือจะเป็นข้าวหอมมะลิ ได้แค่ หนึ่ง ปีครั้ง ผล ผลผลิต ก็คือปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อ อะไรเงี้ยค่ะ
สี่เดือน ในช่วงเวลาประมาณสี่เดือนนี่เองครับ
ใช่ ใช่ ก็เลย
คุณเห็นอะไรจากตรงนี้
เห็นว่าแบบ เฮ้ย แล้วในช่วงเวลา สี่ เดือนเนี่ยค่ะ คือเขาอะไม่มีรายได้เลย เขาต้องไปรับจ้างทำนู่นทำนี่ อะไรเงี้ย เราก็เลยมีแนวคิดว่า เราจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้เขาอะมีรายได้
ครับ
ใช่
ในที่สุดสิ่งที่คุณทำก็คือ
คือตอนแรกเลยอะ นำข้าวของจังหวัดพิจิตรที่ปลูกโดยคน คนพิจิตรอินทรีย์ ก็คือกลุ่มคนพิจิตรที่ปลูกแบบปลอดสาร มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ข้าว ชื่อข้าวตาชฎาทองก่อน
ครับ
แล้วทีนี้
เอ๊ะผมเหมือนผมเคยได้ยินนะคุณผู้ชมนะข้าวตาชฎาทอง
ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือเป็นสิ่งที่คุณทำเลยเหรอ
ใช่ เพราะว่าชื่อพิชดา
อ๋อ ครับ
ก็เลยตั้งชื่อแบรนด์ว่าชฎาทอง
อ่าครับผม
ใช่ แล้วทีนี้พอตอนนั้นก็ได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มของ โอท็อป จังหวัดพิจิตร
ครับ
แล้วก็สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพิจิตรค่ะ พาไปดูงานที่มหาวิทยาลัยนเรศวร
ครับ
เราก็เลยเป็นตอนนั้นเป็นศูนย์อุทยานที่เขาเก่งเรื่องเกี่ยวกับเครื่องสำอาง
อืม
แล้วเราก็มีแนวคิดว่าเวลาสีข้าวอะค่ะ มันมีผลพลอยได้จากกระบวนการสีข้าว ก็คือข้าวหักข้าวท่อน ส่วนที่คนไม่นิยมทาน
ครับ
ทีเนี้ยมันเหลือแล้วก็คนก็จะรับซื้อในราคาต่ำ แล้วก็เอาไปบางคนก็เหลือทิ้งเอาไปให้อาหารสัตว์ ให้อาหารไก่อะไรเงี้ย
ครับ
เราก็เลยไปคุยตอนนั้นเป็นอาจารย์อัศดาค่ะ ที่เป็นผอ.ของศูนย์อุทยานวิทยาศาสตร์ เลยไปคุยกับ
อยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรครับ
ใช่ค่ะ ว่าอาจารย์คะ คือตอนนี้หนูมีปลายข้าว จมูกข้าว อยากจะมาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง
ครับ
ใช่ แต่ตอนนั้นคือเรา
ทำไมคุณไปคิดถึงว่าพวกจมูกข้าวหรือเมล็ดข้าวที่หักหรือปลายข้าวน่าจะทำเป็นเครื่องสำอางได้คุณรู้ได้ยังไง
เพราะว่า คือเวลาทำผลิตภัณฑ์อะไรอะ ก็ไปหางานวิจัย แล้วก็เวลาทำอะไรอะ ไม่อยากทำเหมือนใคร ก็เลยคุยกับอาจารย์ อาจารย์ก็เลยให้แนวคิดว่า เนี่ยมันในข้าวหอมมะลิ ข้าวไรซ์เบอร์รี่อะ มันจะมีคุณสมบัติอย่างข้าวไรซ์เบอร์รี่อะค่ะ จะมีแกมมาลิซานอยด์ที่จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องความอ่อนเยาว์กระจ่างใส
ครับ
มีแอนโทไซยานินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องสีผิวที่กระจ่างใสขึ้นอะไรเงี้ย
ที่คุณจบปริญญาโทอะไรมานะ
<chuckles> เรียนโทบริหารธุรกิจค่ะ
คือคุณก็ทำแบบขายข้าวชฎาทองแล้วคุณเห็นพวกเมล็ดข้าวอะไรต่างๆที่หักคุณก็คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะทำออกมาเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเครื่องสำอางอะไรต่างๆนะครับคุณเริ่มต้นด้วย
ใช่ ค่ะ คือเริ่มต้นด้วยกลับไปอยู่พิจิตร แล้วก็เกิดอาการแพ้น้ำ
อืม
ใช่ เพราะว่าไม่รู้ว่าน้ำในกรุงเทพ พอกลับไปบ้านแบบสิวผดขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยอยากทำเครื่องสำอางที่เอามาใช้เองด้วย
ครับ
เพราะว่าเป็นคนผิวแพ้ง่าย
ครับ
แพ้ผด แพ้สิวผื่นอะไรเงี้ยค่ะ เต็มไปหมดเลย
อืม อืม
ใช่ ก็เลยมาคุยกับอาจารย์ที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอาง
ครับ
ค่ะ
คุณก็เลยเกิดผลิตภัณฑ์ตัวแรกนั่นก็คือ
สครับแอนด์ครีมค่ะ
อ่
เป็น ตัวนี้ส่งประกวดงานนวัตกรรมข้าวไทย
คือก่อนส่งประกวดนี่เอามาใช้เองก่อน อันนี้คือความตั้งใจตอนแรกๆ
ใช่ค่ะ
อย่างที่คุณบอกเมื่อสักครู่นี่คืออันไหนนะฮะที่เป็นสครับข้าว
ตัวนี้ค่ะเป็นสครับแอนด์ครีม
อันนี้อันนี้คือผลิตภัณฑ์ตัวแรกของคุณเลย จนในที่สุดมันกลายเป็นแบรนด์ยี่ห้อนี้
ใช่ค่ะ วาเบ
วาเบลล่า
ลล่า นี่ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวพิจิตร เพราะเนื่องจากว่านำสิ่งที่ถือว่าเป็นสิ่งที่คนเขาไม่เห็นมูลค่ามันมาเพิ่มมูลค่านี้ได้
ใช่
ถ้าคุณผู้ชมสนใจเรื่องนี้ผมพักโฆษณาสักครู่เดียว เดี๋ยวมาดูแรงบันดาลใจของคุณฝ้าย ว่าทุกวันนี้ที่เธอทำขึ้นมาเธอบอกเธอได้รับรางวัลด้วย ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากประสบความสำเร็จลองฟังเรื่องราวเหล่านี้ดูสักครู่หลังโฆษณาครับ
สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน สนับสนุนโดย
เบแฮร์ แชมพู
ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
ขอต้อนรับกลับมาใน หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้ ผมอยู่กับเจ้าของแบรนด์ที่มีชื่อว่าวาเบลล่าจากจังหวัดพิจิตรนะครับ คุณฝ้ายพิชดาศรีเนียงนะครับ นี่คือวาเบลล่า นี่คือผลิตภัณฑ์แรก เห็นบอกตัวนี้ได้รับรางวัลด้วย รางวัลที่ได้รับคือ
ใช่ค่ะ รางวัลนวัตกรรมข้าวไทยค่ะ
โอ้โห น่าปลื้มนะ แต่ก่อนที่จะได้รับรางวัลเนี่ย มันเริ่มต้นยังไง คุณต้องทดลองนานแค่ไหน
ใช่ ตัวนี้คือตั้งแต่เริ่มแรกคือเลย คือเราร่วมงานวิจัยกับทีมมหาลัยนเรศวรใช่ไหมคะ
ครับ
ก็คือหางานวิจัย รีเสิร์ช ว่าแบบในข้าวมีอะไรบ้าง แล้วก็เรา
อ๋อคุณฝ้ายคุณจบปริญญาโทอยู่ที่มอนเรศวร คุณก็ยังคงอยู่ในสถาบันเพื่อจะหาความรู้ต่างๆ เห็นพวกข้าวต่างๆเหล่านี้จะไปทำอะไร
ค่ะ
แล้วก็สอนคุณยังไงบ้าง
ค่ะ ก็คือตัวเขาบอกว่าถ้าจะมาทำเป็นตัวสครับอะ ก็คือใช้เม็ดสครับข้าวนี่คือดีมาก เพราะว่าข้าวอะค่ะ มันเวลามันบดอะ การที่มันมุมอะไรเงี้ย มันจะไม่คม แล้วก็เม็ดสครับข้าวอะ มันจะไม่บาดผิว
อ่า
มันจะดีกว่าเม็ดสครับทั่วไปที่เป็นเม็ดพลาสติกหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ เป็นสครับที่ไม่ต้องล้างออก เป็นสครับพร้อมบำรุงผิว
อ่าก็คือเมื่อทาเสร็จเรียบร้อยบางทีถ้าถ้าสครับเราต้องไปล้างน้ำออกอันนี้คือทาแล้วทาเลย
ใช่ค่ะ ใช่ เป็นสครับพร้อมบำรุงผิว
นะ
พอเนื้อครีมซึมซับสู่ผิวก็ปัดเม็ดข้าวออกได้เลยค่ะ
อ่าเป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณใช้เองผดหายไหม
หาย อันนี้คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผิวกาย
ครับ
มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกี่ยวกับผิวหน้าก็มีใช่ค่ะ
พอคุณได้ผิวกายมาแล้วคุณไปอันไหนต่อ
ตัวนี้ค่ะ
ผลิตภัณฑ์คุณเยอะมากเลยนะนี่คุณทำมากี่ปีเนี่ย
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบแปด
โอ้
จะเป็นเกี่ยวกับผิวหน้านี่ค่ะ
อันนี้อันนี้ อันนี้
ใช่เป็น
ขวดเล็กๆแต่ดูมีคุณค่ามากเลยนะใครดีไซน์เนี่ยพวกอะไรพวกเนี้ย
ใช่ค่ะ เอ่อ เรามีทีมใช่ค่ะ
มันดูมีแบบ ดูดูดูเป็นเรื่องเป็นราวมากๆสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ผมอยากจะว่าเป็นโอท็อปของของ
พิจิตร
พิจิตรได้ไหม
ได้ค่ะ เป็น โอท็อป พรีเมียม
อา
ของพิ่จิตรค่ะ
ควรใช้คำว่าพรีเมียมเป็นอย่างยิ่งนะครับอันนี้ก็คือเอ่อ
The Treatment Serum ค่ะ
กลายเป็นเซรั่มแล้วจากที่เป็นสครับมาเป็นเซยังคงเป็นพวก
ใช่ค่ะ ข้าว
จมูกข้าวปลายข้าวอยู่
ใช่ ตัวนี้เป็นกรรมวิธีการเอาข้าวไรซ์เบอร์รี่อะค่ะ
ครับ
ไปหมักสกัดในตัวของข้าวไรซ์เบอร์รี่อะค่ะ มันมีสารที่เรียกว่าแอนโทไซยานิน แล้วก็การหมักสกัดอะทำให้คุณประโยชน์ของสารสกัดอะมีเพิ่มมากขึ้น สารสกัด สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับเราทานมะเขือเทศสด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลูก
อืมร้อยสี่สิบสี่ลูก
ใช่ ในสารสกัด สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
นี่คือต่างๆเหล่านี้คุณต้องทำเองแน่ๆไม่งั้นคุณไม่พูดปลอขนาดนี้ใช่ไหมคุณถึงรู้ดีหมดเลย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือร่วม ใช่ เป็นโครงการร่วมงานวิจัยกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม แล้วก็ มหาลัย
ไปอีกมหาวิทยาลัยหนึ่งนะ
ใช่ค่ะแต่
ครับผมอันนี้อยู่ที่จังหวัด
พิษณุโลกค่ะ
พิษณุโลกเหมือนกัน
ใช่แล้วก็ทางมหาลัยนเรศวรเป็นทีมที่วิจัยตัวผลิตภัณฑ์
ครับ
คือเป็นโครงการที่โคทั้งสองมหาลัย
หลังจากนั้นคุณไปทำอะไรต่อ
หลังจากนั้นก็เริ่มทำผลิตภัณฑ์ที่เป็นโลชั่น เป็น sleeping mask ค่ะมี sleeping mask แล้วมีต่อยอดเป็นลูกหว้าด้วยค่ะ
ครับ ครับ
เอาลูกหว้าที่มีในตำบล ก็คือที่มาของแบรนด์เลยค่ะ
ฮะ
ใช่ วามาจากวังหว้าค่ะ
อ๋อ
เป็นชื่อของตำบล
คือถ้าเกิดคุณผู้ชมไปที่พิจิตรหรือรู้จักจังหวัดพิจิตรจะมีตำนานเขาบอกว่าเป็นต้นหว้าร้อยปีถูกไหม
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ไหนนะ
อยู่ตำบลวังหว้าค่ะ
เออคุณก็เอาลูกหว้าเนี่ยมาทำเป็นครีมบำรุงผิวที่คุณเรียกว่า
ใช่ วาเบลล่า เป็นชื่อของแบรนด์
อ่าคือวานี่มาจาก
วังหว้า
วังหว้า
เบลล่าแปลว่าสวยงาม
เบลล่า ความสวยงามที่มาจากวังหว้าก็คือพิจิตรนั่นเองนี่คือที่มาของแบรนด์นี้ตั้งแต่ตอนแรกคุณก็นึกถึง
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
ชื่อนี้เลยอยากให้มีความเกี่ยวข้องกับจังหวัดที่คุณเกิดแล้วก็มาเป็น
Shower gel
เจลอาบน้ำผมอ่านจากตรงนี้บอกว่าอันนี้ทำมาจากส้มโอเลยเหรอ
ใช่ ส้มโอท่าข่อยค่ะ
ฮะ อืม
ก็คือ
กลายมาเป็นเจลอาบน้ำเป็นกลิ่นส้มโอส้มโอท่าข่อยนี่ดังนะอยู่ในคำขวัญจังหวัดด้วยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะครับผม แล้วก็มีนี่มะม่วง
มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองค่ะ
พิจิตรมะม่วงดังด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ มะม่วงดังพิจิตร
เหรอจริงป่ะอ๋อ แล้วคุณก็เอามาทำเป็น
ผลิตภัณฑ์เจลอาบน้ำ แล้วก็มี hand cream
แต่ผมจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ของคุณนี่คือ hand cream นะฮะ
ใช่
ส้มโอเหมือนกันนะแล้วก็ มะม่วงเหมือนกันก็จะหอมเลย
มะม่วงแล้วก็มีอีกตัวที่เป็นลูกหว้า
สำหรับคนที่ชอบแบบเอ่อกลิ่นผลไม้อ๋อมีลูกหว้าด้วยโอ้โหเจ๋งอ่ะ นี่นี่นี่ลูกหว้าจะหน้าตาประมาณนี้
ใช่อันนี้ลูกหว้าจำลอง
นะ ใช่ใช่ดูดูไกลๆก็แบบคล้ายๆองุ่นเหมือนกันนะแต่จริงๆลูกเล็กกว่านี้หน่อยแต่จะบอกว่าผมขอชมคุณเรื่องของแพคเกจจิ้งนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณทำมาจากไหนอะไรยังไงใครดีไซน์
เอ่อก็คือเราเรามี concept ว่าแบรนด์เราอะเป็นธรรมชาติเพราะเราอะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลพลอยได้จากขบวนการผลิตหมดเลย
ครับ
เราก็เลยลิงก์จากลายไม้ที่มันจะสื่อถึงความเป็นธรรมชาติคือจะเป็นผลพลอยได้จากโครงการผลิตหมดเลย
อืม
ที่เรา เรามีแนวคิดว่าอยากให้โลกนี้เป็น Zero Waste ด้วยค่ะ
ครับก็คือไม่มีอะไรที่มันสิ้นเปลืองเลยให้การสิ้นเปลืองเป็นศูนย์
ใช่ค่ะ ค่ะ
Zero Waste ดีมากจริงๆเป็นเทรนด์ของโลกด้วยนะแล้วคุณได้มองเห็นอะไรทำให้คุณคิดถึงเรื่องนี้
ค่ะ คือเรามองว่าแบบทุกวันนี้ขยะมันเยอะมากแล้วก็ผลพลอยได้จากกระบวนการผลิตในอุตสาหกรรมมันเยอะมาก
ครับ
แล้วเรามองเห็นคุณประโยชน์คือเราไป search หางานวิจัยในตัวเม็ดของลูกหว้าเม็ดของตัวมะม่วงมันมีคุณประโยชน์ที่มาก
ในเม็ดของมะม่วงเลยนะอันนี้คือที่เวลาเราพูดถึง
ใช่เม็ดด้านในค่ะ
Zero Waste ก็คือการที่พัฒนาสิ่งที่แบบเอ้ยเหมือนบางทีเราบอกเฮ้ยเราก็เอาไปทำเป็นปุ๋ยไปทำเป็นอะไรก็ดีอยู่แล้วแต่จริงๆมันมีอะไรที่ดีมากกว่านั้น
ใช่ค่ะ
นะครับทำให้สามารถเพิ่มมูลค่าได้เยอะกว่านั้น
ใช่
คือคุณก็ต้องไปศึกษา
ใช่แล้วก็เราวิจัยตั้งแต่ตัวสารสกัดเลยก่อนที่จะมาทำในใส่ในผลิตภัณฑ์นะคะ
ครับ ครับ
ใช่ทุกตัว
อืมอย่าง ในถุงเล็กๆเนี่ย
อันนี้เป็นคอลเลกชันพิเศษค่ะเป็นคอลเลกชันที่
อื ม
X ระหว่าง แบรนด์คำศิลาแล้วก็วาเวล่า
คำศิลากับวาเบล่า
ใช่ค่ะ
มา collab กันน่ารักมากเพราะ collab กันจะกลายเป็นอะไรฮะอันนี้เป็น
อันนี้เป็นคอลเลกชัน In Love Sakura Blossom ค่ะ สารสกัดก็คือจะมีของฝ้ายที่เป็นอัตลักษณ์ของฝ้ายสองตัว
ครับ
ก็คือจะเป็นลูกหว้าแล้วก็มะม่วง
อืม
แล้วก็จะมีสารสกัดของคุณเฉลิมพลสองตัว ก็คือจะเป็นใบยะนางเป็น Queen of Herbs
ครับ
ค่ะ แล้วก็เป็นขมิ้นค่ะ
อืมแล้วเอามาทำเป็น
เป็นตัว shower gel แล้วก็โลชั่น
อ๋ออันนี้เป็น shower gel อันนึงไว้อาบน้ำแล้วก็เป็นโลชั่นไว้ทาหลังอาบน้ำ
ปรุงด้วยความ รัก ใช่ค่ะ
อืมด้านนี้ครับ
ด้านนี้ใช่ไหมคะคือตอน
ครับ
ฝ้ายตอนเนี้ยฝ้ายเพิ่งจบแพทย์แผนไทย
อันนี้เป็น balm แล้วอ๋อเป็นอ๋อเป็น
เรียนแพทย์แผนไทยเพิ่ม
อ๋อคุณไปเรียนแพทย์แผนไทยอีกคุณจบปริญญาโทคุณจะไปเรียนต่ออีกมียาดมสมุนไพรอันนี้
ใช่ ความ ค่ะ แล้วก็วัตถุดิบหลักก็คือจะพิเศษกว่ายาดมทั่วไปก็คือจะมีเปลือกของส้มโอท่าคอย
ดีมากดีมาก อื
มี
ม
อ่าตัว พริกไทยดำที่เป็นคนในตำบลวังหว้าปลูก ใช่แล้วก็เปลือกของมะกรูดผิวมะกรูดตากแห้งคนที่ในตำบลวังหว้าปลูกก็คือใช้วัตถุดิบในจังหวัดพิจิตร
กลิ่นดีมากคุณรู้ไหม
ใช่ค่ะ
กลิ่นจะแบบรู้เลยว่า
มีความส้มของส้มโอ
มีความส้มผมบอกว่าผลิตภัณฑ์วาเบลล่าเขาขายดีอยู่แล้วขายดีขนาดที่ ขายอยู่ใน King Power ด้วย
ใช่ จะเป็น King Power ออนไลน์ค่ะ
ครับ
ใช่ จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็น Shower Gel โลชั่น แล้วก็ Hand Cream ค่ะ
คือ King Power เขาก็ต้องเลือกอะดีจริงๆมีคุณภาพถึงจะเลือกเข้าไปอยู่ในนั้นช่วงหน้าผมจะถามว่าเขาเข้าไปขายต่างๆยากไหม เวลาทำอะไรมาเนี่ยมันเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากค่ะ
เออเวลาเหนื่อยแล้วคนที่ทำแบรนด์จะรู้สึกยังไงตรงนี้อาจจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมสักครู่หลังโฆษณา
สนับสนุนโดย แกรนด์สปอร์ต
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของความสนุกกับคอนเสิร์ตสามสีสัญจร คอนเสิร์ตที่จะสัญจรไปมอบความสุขให้กับคนไทยทั่วประเทศ ครั้งนี้เราขนกองทัพดารานักแสดงจากช่อง สาม และศิลปินอีกมากมาย ไปมอบความสุขให้กับพี่น้องชาวโคราชบ้านเอ๋งณเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราช อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เอาละครับ ขอเริ่มต้นความสนุกของกิจกรรมหน้างาน เพราะเรามีบูธกิจกรรมจากทางผู้สนับสนุนใจดีของคอนเสิร์ตสามสีสัญจร เรียกได้ว่าขนกันมาให้พี่น้องชาวโคราช ได้ร่วมสนุกเล่นเกมรับของรางวัลแบบจัดเต็ม แต่ละบูธบอกเลยขนเกมขนของรางวัลกันมาเพียบ พี่น้องชาวโคราชให้การต้อนรับดีมากเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราชแทบแตก เรามาดูไฮไลท์ความสนุกบนเวทีใหญ่กันบ้าง เสริมทัพความเฟี้ยวด้วย สาม หนุ่ม สาม สไตล์ศิลปินเลือดอีสาน ลำเพลินวงศกร เต๋าภูสินทร์แซคชุมแพ ส่งต่อให้หนุ่มๆจาก Star Search Idol มาอ้อนแฟนๆ มีใจก็ไปกัน และศิลปินมากความสามารถจากกอรมน พีพีอนภัทรและไข่ตุ๋นยานรินทร์ปิดท้ายด้วยทัพศิลปินดาราช่อง สาม นำทีมโดยพระนางจากละครรักสุดใจยายตัวแสบ ออกัสวชิรวิทย์ พีพีปุณปรีดี และทีมนักแสดงจากหมอหลวง ปีเตอร์แพนทัดพล หลิงหลิงสิริลักษณ์ พามธนดล มาเซอร์ไพรส์แฟน ๆ ให้หายคิดถึง และนี่ก็คือสีสันความสนุกของคอนเสิร์ตสามสีสัญจร ที่สัญจรไปมอบความสนุกให้กับพี่น้องชาวโคราช
ช่วงสุดท้ายทางช่อง สาม กับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้กับเจ้าของแบรนด์ที่มีชื่อว่าวาเบลล่านะครับคุณฝ้ายจากจังหวัดพิจิตรอยู่กับเราในวันนี้ แปด ปีนี้คุณบอกว่าจริงๆมันเหนื่อย
ใช่เหนื่อยมาก
มันเหนื่อยขนาดไหน
เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยมากสุดก็คือตอนโควิด
ครับพอมีโควิดเกิดอะไรขึ้น
คืออย่างอยากจะบอกว่าของเราอะผ่านงานวิจัยและพัฒนาใช่ไหมคะ คือเราอะกะทำสินค้าให้พร้อมแล้วค่อยออกตลาดแบบบุกลุยตลาด คือสินค้าของเราอะมันเป็นเอกลักษณ์ความเป็นไทยที่เบสทุกตัวจะมีข้าวเป็นส่วนผสม
อืม
แล้วก็ mix กับผลไม้ในจังหวัดพิจิตรก็คือผลไม้ของไทยด้วย
ครับ
เราก็เลยมีแนวคิดว่าเราอะอยากจะเจาะตลาดต่างประเทศ ใช่ พอไปออกบูธที่ต่างประเทศได้หนึ่งปี
ครับ
ลุยตั้งแต่เวียดนามเกาหลี แล้วก็
คุณใช้คำว่าลุยเวลาไปต่างประเทศนี่มันยากไหม
ลุยหนึ่งมากก็คืออย่างไปออกงานแสดงสินค้ากับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
ครับ
ไปออกงานกับอ่ากรม ต่างๆอะไรเงี้ย
ครับ
กระทรวงพาณิชย์อะไรเงี้ยค่ะ
คือเวลาไปเนี่ยเราใช้งบประมาณของเราเองด้วยเราไป่ขายได้หรือขายไม่ได้ยังไม่รู้เลย
ใช
แล้วจริงๆเวลาไปนี่ไม่ได้ไปเที่ยวนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
ผมยังเคยเห็นคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์เวลาไปต่างประเทศเนี่ยขึ้นรถลงเรืออะไรต่างๆนานาครับ
โหลดกระเป๋าใช่ ค่ะ แล้วก็คอนเซปต์ของเราก็คือเวลาไปออกงานต่างประเทศอะค่ะ เราจะใส่ชุดไทย ซึ่งแสดงถึงความเป็นไทย
อืมอืมอย่างอย่างนี่นี่อย่างที่ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่เนี่ย คุณใส่ชุดไทยบ่อยมากนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ทุกครั้งที่ไปออกงานต่างประเทศเลยค่ะ หอบชุดไทยไป
อืม ตลอดเวลาที่ผ่านมาเมื่อกี้ยังไม่ได้เล่าให้เราฟังเลยว่าตอนโควิดเนี่ยมันเจอปัญหาอะไร คือไปต่างประเทศไม่ได้ไปอะไรไม่ได้มันเหมือนหยุดเลย
ก็คือไปต่างประเทศคือ
ยอดขายหยุด
ใช่ หยุดเลย
แล้วคุณทำยังไง
ก็คือตอนที่ไป มีที่ไปกับกระทรวงพาณิชย์ที่เป็นงาน Think Rice Think Thailand คิดถึงข้าวคิดถึงประเทศไทยอะ ที่อเมริกา
ครับ
คืออันเนี้ยลงทุนเยอะมากเพราะว่าเราอะต้องออกค่าเครื่องค่าใช้จ่ายเองอะไรเงี้ย
ครับ เป็นแสนนะ
ใช่แล้วก็
ครับ
แต่เราเพิ่งไปได้ปีแรก เราก็เจอโควิดเลย
ครับ
ใช่ แล้วเราอะไม่ได้เตรียมขายออนไลน์แบบเหมือนครีมทั่วไปที่เขาเน้นตลาดออนไลน์
อืมอืม
จ้างพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ยค่ะ เราไม่ได้มีงบขนาดนั้น เรามีงบจากการขายสินค้า แล้วก็งานประกวดที่เราไปประกวดอะไรเงี้ย สร้างการรู้จักให้คนรู้จักสินค้าเราจากงานประกวด
ครับ
ใช่ เราก็เลยกลับมาพอโควิดปุ๊บ เราก็เลยกลับมาทำวัตถุดิบเก็บไว้ เพราะว่าอย่างลูกหว้าอะค่ะ มันออกได้แค่ปีละครั้งมะม่วงก็เป็นปีละครั้ง
อืม ช่วงเดือนอะไรนะลูกว่าเนี่ย
ลูกหว้าเนี่ยค่ะ ออก ออกช่วงเดือนนี้เลย
อ่า อ่าพฤษภามิถุนาประมาณนี้ครับ
ใช่ ใช่ เราก็รับซื้อ ช ลูกหว้าจากชาวบ้านหมดเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็ให้ชาวบ้านมาช่วยกันแบ่งเนื้อ แบ่งแยกเนื้อแยกเมล็ด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เห็นบอกว่าพยายามตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน
ใช่ค่ะ ใช่ตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนปี
ใช่ไหมครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
อืม
ใช่ มีสมาชิกในกลุ่ม ยี่สิบห้า คนแล้วก็มีคนที่ทำงานกับเราประมาณ
ครับ
สิบ คน แต่แบบว่าเขาจะไม่ได้ทำตลอด เขาจะมีช่วง ถ้าช่วงที่ทำนา อะไรเงี้ย ทำข้าวโพด ทำอะไรเงี้ย เขาก็จะไปทำ แต่เขาก็จะมาทำในช่วงที่เวลาว่าง
อ๋อเหมือนอย่างที่คุณฝ้ายบอกตั้ง ตั้งแต่ต้นว่าในช่วงเวลาที่เขาทำนาก็ให้เขาไปทำนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าในเวลาที่ว่างอยู่
สลับกันใครว่าง
สลับกันก็กลับเข้ามาทำวิสาหกิจชุมชน ตอนนี้สิ่งที่คุณทำมาที่เมื่อกี้คุณบอกเราเหนื่อย หายเหนื่อยไหมตอนนี้
ตอนนี้ก็เริ่มโอเคขึ้นแล้วค่ะ
ครับ
ใช่ เพราะว่า อือ ได้กลับมาขายมากขึ้น อะไรเงี้ยค่ะ คนเริ่ม เริ่มรู้จักสินค้ามากขึ้น อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ มันเคยมีจังหวะที่ท้อบ้างไหม
มีค่ะ
ครับท้อจากเรื่องอะไร
คุณแม่ก็เลยแบบ คือมันต้องใช้ระยะเวลาในการสร้างแบรนด์
อืม
ใช่สร้างแบรนด์ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์
คือมันไม่ใช่ทำออกมาวันแรกแล้วคนบอกเฮ้ยรู้จักดีซื้อเลยโอ้โหหม่ดอะไรอย่างเงี้ย
ใช
มันไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่มีใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ ต้องอาศัยระยะเวลาเรื่องการสร้างแบรนด์ แล้วก็เราทำเกี่ยวกับงานวิจัย อะไรเงี้ย ต้องแบบวิจัยผลิตภัณฑ์กว่าจะได้ออกมาแต่ละตัว อะไรเงี้ยค่ะต้อง
ครับ
ทุกอย่างต้องใช้ระยะเวลาหมดเลย
นะครับ อนาคตของวาเบลล่าที่คุณฝ้ายฝันไว้คือ
ก็คืออยากให้แบรนด์สินค้าไทยอะค่ะได้ออกสู่ตลาดต่างประเทศ ใช่ให้คนต่างประเทศได้รู้จักว่าแบบเฮ้ยวัตถุดิบไทยอะไรเงี้ยมันมีคุณประโยชน์มันมีคุณค่าอะไรเงี้ยเวลาคนต่างประเทศมาอะไรเงี้ยนึกถึงของฝากที่เป็นเกี่ยวกับสกินแคร์นึกถึงแบรนด์วาเบลล่าค่ะ
ครับ ครับอยากฝากอะไรให้กับผู้ชมที่ฟังเราพูดคุยในวันนี้แล้วผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักวาเบลล่าวันนี้แล้ว
ค่ะก็อยากฝาก ถ้าใครที่อยู่ในกรุงเทพหรือว่าปริมณฑลอะไรเงี้ยเราจะมีงานออกงานแสดงสินค้าค่ะ
ครับ
ใช่ไปมันจะมีงานที่ A Better Market ค่ะที่เซ็นทรัลเวิลด์วันที่ ห้าถึงสิบ เป็นแล้วก็
เดี๋ยวนะห้าถึงสิบเดือนอะไรฮะ
กรกฎาค่ะ
กรกฎาที่เซ็นทรัลเวิลด์
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็เซ็นทรัลอีสต์วิลล์วันที่
ครับ
สามถึงเก้า สิงหา
อันนี้อยู่กรุงเทพหมดเลยนะนะครับ
ใช่ค่ะก็คือเป็นงานที่จัดโดย เอ็น ไอ เอ สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติค่ะคือเป็นงานที่รวบรวมสินค้านวัตกรรม
ครับ อืม
ใช่เพราะว่าสินค้าของเราก็เป็นนวัตกรรมค่ะ
ครับ
แล้วก็มีงาน Thailand Local บี ซี จี Plus Expo ค่ะ เจ็ดถึงเก้า กรกฎาคมนะคะที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะค่ะ
คุณติดต่อดูวาเบลล่าว่าราคาเท่าไหร่แบบไหนยังไงผ่านทางเพจ
ค่ะเพจ Facebook ไอ
Facebook
จี Instagram แล้วก็มี
ไอ จี ครับ
Shopee ด้วยตอนนี้ลง Shopee ค่ะ
Shopee ครับคือพิมพ์เข้าไปก็จะเจอ
ใช่วาเบล่า
นะ ครับ
ค่ะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือเราเพิ่งเปิด TikTok Shop
TikTok เลยเหรอโอ้โหแม่คุณนี่ทันสมัยมาก
ใช่ มีการลงรายละเอียดสินค้าในนั้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นเราจะมีเดี๋ยวจะทำเป็นช่องว่าแบบเราไปออกอีเวนท์ที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ เออดีดีดีแฟนคลับคุณผมเชื่อว่าเขาใช้แล้วก็อาจจะอยากใช้ต่อเพราะนั้นคุณก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วผมเชื่อว่าวาเบลล่าจะประสบความสำเร็จ
ขอบคุณค่ะ
อย่างที่คุณตั้งใจไว้แน่นอน
ได้
นะครับขอบคุณมากๆครับคุณฝ้ายครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เวลาทางช่องสามหมดลงแต่เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าคุณผู้ชมสามารถจะชมการพูดคุยกับผมและคุณฝ้ายได้ต่อทาง YouTube Channel Search Group Official ที่อยู่หน้าจอในขณะนี้วันนี้ขอทุกท่านมีแรงบันดาลใจและขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีวันนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับสวัสดีครับ